เอาสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของการรับสมัครเข้าศึกษาต่อปริญญาตรีมหาลัยเชียงใหม่ มช นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมปฏิทินการรับสมัครนะครับ รอบที่หนึ่งถึงสามนะครับ ใครไม่มีติดตามแฟนเพจก็ไปติดตามในเพจนี้ได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ รับเข้าศึกษาปริญญาตรีมช นะครับ นี่ก็จะมาอ่านให้ฟังแนะนำให้ฟังเฉยๆนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ ก็เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ สามารถซูมเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้คือปฏิทินนะครับ ที แคท หกสี่ ซี เอ็ม ยู นะครับ ก็ การอ่านตารางนะครับ ก็อ่านหัวตารางก่อนนะครับ ที แคท รอบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง ที แคท รอบที่สอง แบบที่สอง ที แคท รอบที่สาม แบบที่สาม และแบบที่สี่ นี่เขาจะยุบรวมกันนะครับ แสดงว่านะครับ ตรงนี้จะเป็นเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา เบ็ดเสร็จนะครับ จะเสร็จสิ้นประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ รับสมัครนี่ก็รับสมัครไปแล้วนะครับ หกถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ชำระเงินก็ชำระไปแล้วนะครับ รอบที่สองนะครับ จะรับสมัคร หนึ่งถึงสิบเอ็ด มีนานะครับ จ่ายเงินก็ตามนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าสมัครปุ๊บก็ไปจ่ายเงินเลยนะครับ เซเว่นหรือว่าธนาคารก็ได้นะครับ รอบที่สามนะครับ เจ็ดถึงสิบห้า พฤษภาคม หกสี่ นะครับ นะ นี่ก็ประกาศรายชื่อนะครับ วันที่สี่ กุมภาพันธ์นะครับ สอบสัมภาษณ์นะครับ ก็จะมีการตรวจร่างกายอะไรต่างๆนานานะครับ นี่ก็จะมาแนะนำเฉยๆนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ยืนยันเข้าการศึกษานะครับ รอบที่หนึ่ง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ นี่ก็จะเป็นรอบที่สอง รอบที่สามนะครับ สละสิทธิ์หลังจากยืนยันสิทธิ์นะครับ นี่ก็คือเผื่อมีการสละสิทธิ์ก็จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ ก็ถ้าติดไปแล้วไม่เอาอะไรเงี้ยนะครับ ก็สละวันนี้ได้นะครับ ประกาศรายชื่อผู้ยืนยันสิทธิ์นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ final ละนะครับ ยี่สิบเจ็ด ละนะครับ รอบที่หนึ่งมีใครติดบ้างนี่ก็ ยี่สิบเจ็ด กุมภาก็ประกาศละนะครับ final สุดท้ายนะครับ ประมาณวันที่สิบ มิถุนายนนะครับ รอบสามนะครับ นะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็ไปหาดูทางเพจได้นะครับ นี่แค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ